สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการทำวิดีโอมีมในตัวโปรแกรม Clipchamp นะครับ เพื่อนเลือกที่เทมเพลตนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาสิ่งที่เราเรียกว่าเทมเพลตมีมวิดีโอตัวนี้นะครับ ในตัวเทมเพลตมีมวิดีโอก็คือมีวิดีโอน่ารักน่ารักแล้วก็มีคำพูดประกอบ แสดงอารมณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าเหงารักแล้วแต่เลยนะครับ งงตกใจนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเจ้าแมวตัวนี้นะครับ ผมคลิกเลยครับ อัตราส่วนเดิมของเขาก็คือ 16:9 แต่ว่าถ้าเราอยากทำขนาดอื่นครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับกันในตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้จะมีแค่ 2ทำลายนะครับ ก็คือ 1 ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ตัวเจ้ารูปแมวตัวนี้ทำหน้าเซ็งๆนิดนึงนะครับ มันเป็นคลิปแมวที่ทำหน้าซ้ำๆนะครับ ใช้เวลาตัวนี้อยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ คลิกที่ตัวหนังสือเลย แล้วก็ไปกดแก้ไขข้อความตรงนี้นะครับ ข้อความมี 2 บรรทัดนะครับ ทีนี้ปกติเราไปใช้ใน Facebook เราก็ทำเป็น 1:1 แบบนี้นะครับ หรือ IG ก็ได้นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมว่าเขาจะตัดให้เราแบบนี้เลย ผมกดส่งออกนะครับ หลังจากที่ผมส่งออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเนี่ยครับ ผมสามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขนะครับ แล้วก็ทำเป็นแนวตั้งต่อนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมกลับไปแก้ไข แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับ เขาตัดตัวหนังสือค่อนข้างลงตัวขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ไป Export อีกที อันนี้ก็เป็นการทำมีมง่ายๆนะครับ หลายๆไซส์จากตัวโปรแกรม Clipchamp ครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็ใครที่พลาดเรื่องของ Clipchamp นะครับ ลองไปดู playlist ผมทำ playlist ไว้แล้วนะครับ จะได้ไล่ดูกันเป็นช่วงๆนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้น สำหรับวันนี้สวัสดีครับ